เอ้าเต็มยอเลย ปลาตอง
เขาลากหวนเลยที่
ขาว โอ้ยายเหนียได้ปลาครับ ได้หลายครับโอ้ได้หลายได้หลายครับเส้นอ่ำก็ได้หลาย เนาะสามเซนสี่เซนนะครับได้จับ ดุแน่ สี่ถ้าเป็นห้าหกเซนก็ หลอดนะครับป่า ขาวแข็งขาวก็บอก โอ้สามตัว ปุ๊บโดด ออกไปตัวหนึ่งรอดได้ เทียนทอง
ตอนน้ำไม่หลวงจำไปกี่ชิ้น
ถึงหัวถึง ยังล่ะ
บาทนี้ เกือบสิบโต
หัวยังหัวหลายกว่า
ปุ่นอ่ะโดดอ่ะ อันน่ะ
พาเขาเด่นไม่ย้อเขาแล้วพอเขายกที่ข้าวกระโดดก็ หลายจังไหนพวกที่บ้านมีพาได้นะฮ้อน จังไหนพวกที่บ้านมีพาได้ฮ้อนกัน
บ่ลมดอก บ่ลม
พูดมานี่กินกับที่หนาตัว
เข็นเข็มใส่ย่อห่างของเขาหาหก ก็ได้จับ เป็นเข็มมาเดียวปลานิ้นไง <laughs> ไม่ได้จับปลาน้อยน้ำเขา ลองยกดูนะ
ขาดโรงเรียน
ยกแป๊บเดียวยกถุงปลาบ้างดู
มีสองขาดโรงเรียนแล้ว
โอ้ สองโลแล้ว ยกแป๊บเดียว
แกนดีนะหลานนะ
เอ้าโดด
มันตกตั้งหูมันลัดได้
หนึ่งตัว ปั๊บโดดสองตัวสามตัวครับ ตะเพียนทองนั่นตัวหนึ่งน้ำ เหลี่ยม ปลาขาวหัวแข็งอะไรครับ อันนี้บอลเห็นครับปลาใหญ่บอลเห็น เขาคงที่ เอาอวนมาล้อมเบิดแล้วมั้งครับ ไม่เห็นเลย ปลาขาวหัวแข็งนี่มันหลาย
เราติดตามมาเลย
น้ำมีปลาใหญ่ครับ โอ้โอ้หลายตัวหลายตัว หลายตัว รอดเบิดดิ เหลือสองตัว
เอา คูณสามขึ้นเล่นเลยนะมา
เหลือสองตัวครับ ไปยังไปยังนี่เนี่ยหลายตัวแท้ สามตัว
อ่า กระเป๋ามัน กินดี
นี่ก็เทนะหัวแข็ง เยอะเนี่ยเยอะเนี่ย เออหลายตัว เหลือสองตัว แตกจากจากกับปลาหัวแข็งนี่โดดดี เกาะไม้ ไมยราบต้นไมยราบ
เหนียวก็ได้ เออ
ว่ามัน มันต่างกันเยอะ เอาเย็นนะ แต่พอเดินสักน้อยเลย เงินสอง
หลุดละตัวหนึ่ง
สี่ยังรอด
สามสี่ห้าห้า
ไม่ภาษา ไม่รอดหมดแล้ว
อ๊อบ
ไม่เด้อ
โดด
แล้วก็กินน้ำสามสี่สามสี่มือมันยก เออไล่จับ
โอ้โอ้
อ่านี่เหมือนเราจะไปเอ้ยตาย มันเป็นหลอดแตกข้างทาง
จับเรื่อยๆแล้วครับปลาขาวกระบอก เป็นตะเพื้นอยู่ ถึกเรื่อยๆ แต่แปลกมีปลาใหญ่แล้วครับบ่อบักกวางน้ำแห้งเบิดบ่มีปลาใหญ่สงสัยว่าเขาสิมาใช้อวนล้อมเบิดแล้วครับ เหลือแต่ปลาน้อย
ของเนี่ย
โอ้สองตัวสองตัว ตัวนั้นทันอยู่ โอ้ยปลามีตัวงามเนาะขาวหัวแข็ง พ่อปลาคอนครับมีแต่ปลาขาว <laughs> ปลานิลใหญ่บ่พ่อ เขาเอาไปกินเบิดละ ตัวสวยๆครับปลาหัวแข็ง ปลาขาวกระบอก โอ้โอ้หลายตัวหลายตัว
เอา ผมก็ตัวตัวน้อยจากไหน
โอ้ ดงเดียงดงเดียงนะครับเคนทอง หนึ่งตัว สองตัวสามตัว อุ้ยปลาอะไรอุ้ยสองตัวสามตัว สามตัวครับ เพี้ยนหน่อย เพี้ยนหน่อยกระมังหน่อย ถือสุบาทแล้วครับขาวหน่อย ขาวแข็ง เพี้ยนกระมัง ยังบอกได้น้ำขายุ่น
กระมัง
อืมกระมังหน่อย
จะสามสี่เลย ว่าแบบ มันมีรอบตัว
เลือดไหลมันเอาที่ซุ้งลงเลย ตอนนั้นมันเอาเป็นปลา
เออมันจะไต่เนาะ
ปลาอะไรหลายตัวแท้
โอ้ยยังเนี่ยแกะแกะ
เอ้าเต็มยอเลย ปลาตอง
เขาลากอวนเลยที่นี่
ขาว
เขาลากกันนั่นแล้วเขาไปบ้านหัวไปกลาง ลากคืนนั่นน่ะแม่น้อย ลากคืนให้มันนานแล้วนี่ ลากแล้วเขาไปตักไว้แบบเออ
เพี้ยนเตะ
เพียนเพียน
อ่ะน่ะได้หลายเป็นโลได้เนี่ยนะเปลี่ยนยอแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเนี่ยบ้าน
<laughs> เต้นออกเบิด
เนาะสามคนพอดี
ตั้งเต้นมาปลายแล้วเนี่ย
โอ้ที่ท้องดูปุ่นอ่ะ
พูดอ่ะ
ทีละฝูงเลย
ตายวะที
เอ๊บเอ๊บเข็มอ่ะ เส้นเข็มอ่ะ เหลือตัวเดียวเออ ปลาฝูงนึงเหลือตัวเดียว
ลัว
อันน่ะ เฮ้ยเต็มยอเลย บาทละครึ่งโล
คนน้อยคือหนักหลาย
โอ้โอ้โอ้
แค่สามเซนนะเว้ย
สามเส้นค้าไปเลยบ่รอดแล้วนะ หลายตัว สี่เซนก็ มีรอดแน่แล้วปลา ใส่สามเซนก็ที่รอด
ได้ ช่วยได้ ไม่อันนี้ก็ขับไปใส่เลย
หมายที่สอง จบแล้วครับ
พวกนี้ขานั่งพวกเขายก
เก็บยอแล้ว กินข้าวแล้วก็
นั่งขา
ลองหมายที่สาม หมายที่สองกับหมานอยู่ครับปลาขาวหัวแข็งเดี๋ยวมาลองเบิ่งว่าได้คนละจักโล
ไปกัน ไหม โอ้ยคันบ่ขาลูกโรงเรียนกันไปใส่ได้อยู่
โอ้ยายเหนียได้ปลาครับ ได้หลายครับ เดี๋ยวได้ลูกอยู่นี่แหละสั่งกิโลเบิ่งอยู่นี่แหละ
ถึงเพิ่นมากิโลก็ได้ โลมานำดีเพิ่น
หลายครับช่วงบ่ายช่วงก่อนเที่ยง เบิ่งครับปลาขาวหัวแข็งปลากระบอกทั้งโคราชเอิ้นปลาหัวแข็งปลากระบอก นี่ลักษณะปลา เป็นตัวแบบ หัว
กะละมัง
นี่ครับปลา นี่ปลาขาวหัวแข็งเป็นตัวแบบนี้
กระแสน้อย
ปลาหัวแข็งปลากระบอก ดูว่าเขตอื่นๆปลายังครับเนี่ย
คอยรับ
ปลาหอยลามได้เป็นแบบนี้
ปลาซอย เอิ้นปลาซอย
นะครับหอยลาม
หาไทย
มีหลายจุด เป็นปลาแกงเอื้นปลาแกงนะครับปลาหอยลามในเขตอื่นเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ปลาหูแข็งเป็นซี่ครับ หัวมันมุน แบบนี้ กระโดดดีครับถึกย่อ ได้หลายครับเนี่ย ผมสั่งเบิ้งเลยจากโล นี่ปลาเสียนท้องครับได้หลายครับ
กินง้ออีหลีล่ะ
อันนี้กับปลา
เป็นมอง
ปลาเยอะน้อย ปลาเยอะน้อยปลาใส่เสียนอ่ำโอ้ยกดูบังยกลงยกมือบังดู ยกถุงดู
บ้านอยู่คนเดียวไผ
โอ้ได้หลายได้หลายครับเส้นอ่ำก็ได้หลาย
พวกเทใส่อันนั้นเทถุงเหลียงอันเสียเหลียงแล้ว
อันนี้ปลาเส้นเข็ม เดี๋ยวมาสั่งเบิ้งครับว่าได้จากโล